คนไปแห้ง
คนไปแห้ง
นะครับอธิษฐานเราซะละอธิษฐานเอาเด้อ
อืม ยก
สิ่งดีสิ่งงามสิ่งเป็นมงคลสิ่งที่จะอุดมสมบูรณ์ขอจงประสบกับท่านผู้เป็น
ใส่หัวเอาตัว
เตรียมการขึ้นเสาเอกเสาโทครับ เตรียมไว้ก่อนครับผม
ถ่ายรูปนะ
พ่อแหละกันเหลือเสานั่นก็เป็นการบิดลงใส่ลงอะไรดอกจังใบคูนใบ ขนุนเนี่ยงูนี่นะฮะในการที่เป็นมงคลนอกเขาไปลงหลุมนะ
งั้นก็สิบห้า
เนี่ย ก็ใบที่ใบนะก็ติดลงไป เป็นมงคลแล้วก็ เดี๋ยวทำพิธีเราเงิน เงินที่ที่ไปลงใส่หลุมกับไม้ไปตอก
เมื่อกี้เอาเอามาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
อันไหน
ตังเหรียญเอามาแล้ว
อันไหน
ตังเหรียญ
ก็กูบ้านอยู่หันตัว
พอได้เท่าใดจักมัดหนึ่ง
ตาน้ำ
เตรียมการขึ้นเสาเอกเสาโท บ้าน เจ๊จอย เสียสอนเด้อครับเด้อ นะครับ เจ๊กดลงไว้เบิดแล้วครับผม จะโมงอ่ะ จะโมง
เพิ่นกำลังมาเดี๋ยวมันเพิ่นรอเพิ่นอยู่นี่
เราเพิ่นขึ้นจะโมง
ได้เท่าไหร่ก็พอ
เก้าบ่
ต่อไป
สามโมงเก้านาทีมั้ง
เอาพ่อเราติ
สามโมงเก้านาที
ต่อแล้ว เอาเอาอีกเท่าไหร่
ไม่ดองมันมาเขากันแล้ว
เท่าไหร่
เอาไส้เอาไส้มาบ่ท่านนั่น ซื้อซื้อของเพิ่ม
เอา ซ้ำพอเนี่ยออกมา
เดี๋ยวคันถ้าส่วนเหลือก็คือ
ตอนนี้ใกล้ จะเริ่มยกเสาแล้วครับเสาเอกเสาโทครับผม สภาพสั้นเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยกเสาเอกเสาโทบ้าน น้องจอยครับน้องจอย บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ก็
เอามือนั่นมา ที่ว่า
สองโมงยี่สิบห้าพี่น้อง
เอายังกว่ามือบ้านมือกวนหมดที่ รถสิบล้อมันมาตัดรถปิกอัพลงกัน ไม่อยากสักวันนี้ ใช่ สร้างเป็นเห็ด
เอาเสานั้นนะ เสานี้เออเสานี้
เพราะงั้นให้เขามีไม้มาค้ำเสาบ่ล่ะครับ
ช่างเขาเตรียมเอง
อ๋อ
เขาจับไปเป็นที่
ยกลงมาซื้อ
เออเดี๋ยวคนเดี๋ยวสร้างคนอยู่
เดี๋ยวเพิ่นไปยับงานใส่สวยอีกต่างหาก
วิธีการเฮานี่คือ
ครับหลุม
เป็นเสา
หลุมธรรมดาดู
เออเป็นพิธี
หลุมมาสองตัวนี่สามต้น ยังเกิดบ่ออกอยู่
ไอ้เขาเขียนมันไงไปเลยไง
ใช่ละเสาไหนครับ
ไปเขาพุ่นที่เฮาพุ่นน่ะ
บ่ต้องเฮ็ด
เขาพุ่นนี่ขึ้นได้พุ่น
เดี๋ยวเพิ่นจะบอกครับเดี๋ยวเพิ่นไอ้นี่มันบ่คือเสาไม้ยุ่งเฮากันเสาไม้ยุ่งโดนจัง
ยังยังยัง
มัด
ยก
โอ้ยอีกอีกโดนอีกโดนมัดแล้วถามว่าสิได้ยกบ่แม่นว่าสิยกขึ้นเลยเนาะ
ใส่ใส่พี่ใส่พี่
โอ้ยบ่ได้ยกเพิ่นตัวเพิ่น
บ่ใส่
เออ
แม่กลัวถามหาอยู่พุ่น
ว่าจับไฟดิจับต้องก็ดีด้วยจับไฟ
เจ้าบ่ยอดก็ฟ้าเตกี้
บ่ใส่ บ่ใส่
เคาะและเข็น
แม่ครัวก็ถามหาว่าเวลามวย ถามหาใส่ไง
เจ้าตัวบัดนี้ข่อยสิปลูกมันกาพ่อพ่อ
อ่า
ข่อยสิปลูกบนคนจอกคอมองดูสิเอาบ่ข่อยสิปลูกบนศัตรูรอบข้างเอาบ่ข่อยสิปลูกบนคำบนคูนบนลำบนรวยบน
เอาแบบนี้ละเฮ้ยเฝ้าไง
เฝ้าให้ใส่
เอาหมองนี้ละเอาหมองนี้
ลงต้องปลูกแน่นๆนี่หันหัน
โอ้ยมันจบอยู่
หันมาหมุนมันซื้อข่อยเออเด่นหมุนไปเออ
ไม่ใช่
ละ
หลายคนต้องไป ลงไปซอยเพิ่น
ลาถึงแล้ว
เอามือเอามือแตะๆซื่อๆมาสิขึ้นมันก็ต้องยกตัวมา
หลายคนยก
เอามาเด้อบัดนี้เด้อยกเสา
เก่งๆอยู่ดีแม่
ปานนี้แหละระวังนะเดี๋ยวสร้าง
ให้เขาสร้างมัน
มันอยู่มันอยู่แล้ว
มัน
สร้างบ่เอาไม่มาครับ
ต้องเอาไม้ค้ำมันต้องไม้ค้
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่นจะของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจัดการเองเขามัดไว้บ่ได้ฉาเพิ่นจะหนียับอีกคือโต กันลงมือคือครับ เอาเอาเอาเวลาดี เพิ่นก็สิยับของเพิ่นอีก
ไหลมาวันนี้เลยไง เอาอะไรดีตัวดี
ำลืมแล้ว
เอาตัวดีก่อน
ธรรมดาเราอยู่ผู้เดียว
ดีก่อนเอาให้ดีๆก่อน เอาหมองดีก่อน
พนันเอาลงอยู่ไม่ยก
ว่า
เดี๋ยวเกละลุม จะบอกว่ายกแนวเล็กลงทีหลัง
ยกตัวนี้ไว้
พอฟ้ามพอฟ้ามไม่รุ่นเด้นี่ใจร้อน
มาจับแม่
ฮะ
มาจับ
เขาไปทางไหน
มาทางพี่
ไปที่ผูกวันลงงงงางเสียวบ่ ไปที่ผูกวันส่งโลกสักลากเสียวบ่ ไปที่ผูกวันเอวงนอนวัน หอยถุงเงินถุงคำถุงทอง นี่แหละเนาะนี่
มันสุดแล้วเพิ่นก็แล้วนี่แหละเนาะ
ต่อถอยเพิ่น
มัดไปเลยก็ได้เออจังก็ได้มันติบ่มันติบ่ถึง คือว่ามัดรอดคือว่า เกี่ยวกันกับบ่มี มันบ่ไปใส่ดอกมันเลย ลมพัดดีๆ ระวัง ระวังปลายมันสอดนะ
ตัวนั้นบ่ได้มันบ่ได้ลงแล้ว
ไปได้ไปเราอยู่ได้หน่อยเดียว มีฟางมัด ส่วนมันสัน
อันนี้มันเป็นยังมันมันหน่อยอันนั้นอันนั้น
มันบ่ได้ลง
เสาโท
ต้องมัดนั่นติดอีกทีนึง
แล้วเพิ่นไปเฮ็ดสองทบอันนี้เอาเลย
เย็นเป็นสุขดูดีมีแห้งเด้อร่ำรวยร่ำรวย
งวดนี้ถึงแล้ววันที่หนึ่งกับพ่อแล้ว
เออ
วันที่สองเอาวันที่แล้ววันที่สองอ่ะวันที่สอง
ไปเดียว
วันที่หนึ่งวันที่สอง
ถ้าทำไป หาไป
เดี๋ยวรอดยังดีมันกับไป
เอาไปเดียวพ่อ เมียป่าเลย ฉันถือสิบก็ใบนี่เมียป่าเลย
เอาไปเดียว
คนละเครื่องกันเหรอเนาะ คนละเครื่องรถ
สำคัญมันเอาผู้เดียวแล้ว
คนละหกล้านไปรถตั้งสิบสองล้าน
เอาแต่มันติดกันถ้ามันถือเรา
ที่ได้หัวข้าวเลยว่าหัวใจผู้เดียวนี่ นี่กี่ฮักกี่หอมเขาเป็นป้านี่ป้าไปอย่างนี้
สำคัญแต่ถือแล้วมันวางกันพี่เห็นเงินไหลเราก็ว่าบ่ได้บอกกันดอกคือ
เอาให้มัน
เชิญเท้าจาก
บ่ได้ก็ถือลอตเตอรี่ สามสิบหกล้าน โอ้ยอยากพอเนาะ
คงคาเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าดินเจ้าถิ่นเจ้าทางอีกทั้งเจ้าของบ้าน
บุญบารมีให้เจ้า
เจ้าโหมดเจ้าหมูเจ้าปูหญิงชายผีเหลืองผีแม่นางไม้เทพให้อยู่
ไอ้พวกเขานี่ซื้อให้ตายก็บ่ถือ
มันไหลค่ะแต่คนไหล
ชวนกันมารับส่วนโมทนาในศาสนพิธีแม้จะมีหมู่มารกาลกินีอมนุษย์ผู้ผีปีศาจพานไทย มาแย่งยักษ์พิธีใดๆขออำนาจคุณพระรัตนตรัยจงเสื่อม
แป้งค่ะอันอันอันตีนตีนมันนั่นหาแนวมา นั่นนั่นไว้เด้อ
ครับครับ
แม้ข้อเจ้าของบ้านจะไล่ก็ขอให้กลายเป็นดีขอดีโชคลาภ
เอาใหม่เอาอย่างมา
เอาหินเอาเอาที่หนักๆเหรอ
ให้ไหลมาเทมาด้วยในสงฆ์ที่ท่านได้บูชาพระรัตนตรัยขออำนาจ
เพราะว่าสร้าง หมู่แล้วเพิ่น คำยังไดก็บ่รู้
ว่าพยายามมันเห็น
บ่บ่ ก็ได้
เด้ออยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อลูกหลาน
ให้เกิดความ
อย่าเทปูนทับ
จงสถาปนาให้เป็นสุขทุกเวลา
สาธุ
ไว้สมุนคนเด้ออันนี้เพื่อความยาก สร้างที่ยกไปยกไปเรื่อย
ไม่ไม่ช่างไปกินข้าวกันก่อนอันนี้
มันล่มมันอยู่สูงมันล่ม
คนไปแฮะ
คนไปแห้ง
อธิษฐานเราซะละ
อธิษฐาน
ปรารถนาเด้อ สิ่งดีสิ่งงามสิ่งเป็นมงคลสิ่งที่จะอุดมสมบูรณ์ขอจงประสบกับท่านผู้เป็นเจ้าภาพท่านผู้ที่ยกบาทเพื่อนในวันนี้วันนี้ ปรารถนาเอาสิ่งดีสิ่งงาม สิ่งใดเป็นมงคล
พาลูกพาหลานมาเพิ่งพาใจ
รักสมรักษาสุแนวนั่นละ พืชพันธุ์ธัญญาหารใดก็ได้พระผู้เจ้าที่ นะฮะ
จะจะมีอะไรมาเบียดเบียนให้มีสิ่งดีๆเข้ามาให้ลาภให้รวยผู้มาอยู่ให้อุดมสมบูรณ์ให้เจริญรุ่งเรื่อง
ความสุขความเจริญ
ให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา
เอาปัก
สาธุ
ปักปักปักน้ำไอ้ นั่นขนม ปักอันเทละดอกนี่ครับ ปักอันละดอก เออนั่นละถือเกลียว นั่นละ อืม ไอ้ดอกนี้
เจริญรุ่งเรื่องให้ลาภให้รวยคิดหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง ไหลมาเทมา
ตอนนี้ก็ยกเสาเอกเสาโทเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นบ้านของหลานครับผม วนไปอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนาะครับเนาะ ก็ดีใจน้ำหลวงน้ำหลานอยู่ครับ ยกเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสร้างต่อไปครับผม คือให้เพิ่นปฏิบัติงานของเพิ่นเนาะ ต่อไปครับผม ก็ดีใจน้ำหลวงน้ำหลานครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยครับ ตามสัญญาสัญญาของเพิ่นนั่นแหละ แต่ครับอย่าลืมติดตามต๊ะคนบ้านบ้างเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับผมเป็นบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาครับผม แต่ว่าเป็น ท้องไร่ท้องนาเนี่ยคือ อยู่ในหมู่บ้าน คือแออัดมากครับผมในหมู่บ้านครับ คือสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยกว่าหลังคาเรือนครับผมในหมู่บ้านก็ ก็เลยแบบว่าไฟออกมาตั้งให้ตั้งหน้าเนาะครับเนาะก็เลยออก พากันมาเฮ็ด บ้านเฮ็ดซองอยู่ทั้งไฮ่ทั้งนาเฮาครับผม